สำหรับคนที่เกิดในปีมะแมนะครับคนเกิดปีมะแมเนี่ยในช่วงนี้นะครับบางคนบางท่านจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเช่นบางคนอายุเยอะจะโฟกัสเรื่องลูกหลานบุตรและบริวารบางคนอายุน้อยจะโฟกัสเกี่ยวกับบิดามารดาญาติพี่น้องปู่ย่าตายายหรือพี่ป้าน้าอานะบางคนบางท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องสัตว์สองเท้างานแต่งนะครับการคบกันหรือว่าการเพิ่มสมาชิกในครอบครัวนะสำหรับบางคนบางท่านจะมาทางสายญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่เรารักสนิทนะที่มันเป็นส่วนในการเกี่ยวข้องกับชีวิตเราที่เราต้องรู้และอัปเดตแต่ในขณะเดียวกันคนเกิดปีมะแมเนี่ยดวงดีเกี่ยวกับเรื่องการงานนะการงานครอบครัวบ้านรถและปัญหาต่างๆที่มีคาราคาซังขี้คายเป็นในทางที่ดีทำให้คนเกิดปีมะแมรู้สึกมีความสุขมีความภาคภูมิใจในชีวิตของตัวเองและมีความสบายใจมากขึ้นในเดือนพฤษภาคมพฤษภาคมนี้คนเกิดปีมะแมจะลุกมาดูแลตัวเองนะครับเช่นสุขภาพเสื้อผ้าหน้าผมการช้อปปิ้งการปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องการงานและธุรกิจต่างๆนะครับแล้วคนเกิดปีมะแมจะสามารถใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองที่มันโดดเด่นในการทำสู้สร้างและดูแล support คนอื่นได้ดังนั้นคนเกิดปีมะแมในเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ดีและโดดเด่นในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วคนเกิดปีมะแมอาจจะไม่ได้หยิบจับเงินทองเป็นกอบเป็นกำแต่การหมุนเวียนเงินทองค่อนข้างดีเหมาะกับการบูชาท้าวเวสสุวรรณมากๆนะครับแล้วคนที่เกิดในปีมะแมจริงๆต้องพูดนิดนึงจะได้ยินข่าวข่าวการนินทาคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นหรือการพูดถึงเราเกี่ยวข้องกับเราหรือมีคนเอาข่าวเอาเรื่องพูดไม่ดีอะมาพูดมาเล่าให้ฟังหรือมา discredit นะครับหรือมาขิงใส่เข้าใจคำว่าขิงข่าไหมนะฮะเออก็มาขิงข่าใส่เรื่องที่ไม่สมควรพูดหรือถามเรื่องส่วนตัวของเราจะมาพูดมาถามมาเม้ามอยมาพูดคุยทำให้มันเกิดประเด็นนะครับทำให้ต้องมาพูดมาคุยเกิดประเด็นทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อต้องการจะทำลายจิตใจหรือความรู้สึกของเราหรืออยากสอดรู้สอดเห็นในสอดรู้สอดเห็น ในเรื่องของเราแต่คนเกิดมาเมก็ ปีมะแมก็ช่างแม่มึงนะฮะช่างมึงช่างหัวมึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่าโอเคสำหรับคนเกิดปีมะแมเนี่ยอย่างที่บอกไปสำหรับใครที่อยากจะบูชาท้าวเวสสุวรรณหรือเสริมดวงตัวเองทัก ไลน์ แอด แอด เอ็น โอ ที เก้าเจ็ดเก้านะครับเราจะบอกว่าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นคุณจะได้องค์ท้าวเวสสุวรรณเนื้อทองเหลืองเลยขนาดสองนิ้วหนึ่งองค์ซึ่งราคาองค์หนึ่งก็ สามสี่ร้อย อยู่แล้วเสริมดวงฟรีค่าขนส่งฟรีและใครที่ add ไลน์ไป แอด เอ็น โอ ที อี เก้าเจ็ดเก้า นี้นะครับสำหรับคนเกิดปีมะแมคุณอยากไปดูดวงเช่นบัตรประชาชนนะครับวันเกิดนะฮะสามารถไปดูไปฟังคำทำนายได้เข้าไปแล้วก็ไปกดในลิงก์นะฮะไปดูไปฟังนะเราจะได้ดูว่าเอ้ยแม่นยำหรือไม่แม่นยำอยากรู้ว่าแม่นหรือไม่แม่นเราก็ลองไปทักไปแอบดูเผื่อมันเป็นประโยชน์กับเราถึงมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะว่าปีนี้คนที่เกิดในปีมะแมเดือนนี้เดือนพฤษภาคมเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสเริ่มต้นแล้วคุณจะได้รู้สึกในเรื่องของการลิ้มรสความสุขความสบายใจหลังจากที่ตัวคนเกิดปีมะแมเองก็เป็นคนที่แบกรับภาระอุปสรรคต่างๆในแต่ละเดือนมาค่อนข้างเยอะพอสมควรและมีความคาดหวังนะฮะที่อยากจะให้ตัวเองดีขึ้นปีปีนี้พฤษภาคมเริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ